แม้ว่าความเชื่อเรื่องของโลกแบนครับจะยังแข็งแรงที่สุดอยู่ณสมัยนั้นนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ยังยึดติดกับความเชื่อโบราณยังไม่พร้อมที่จะทำความเข้าใจในเรื่องยากๆสูตรคำนวณยากๆของฝั่งวิทยาศาสตร์ครับแน่นอนวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ยากสำหรับคนทั่วไปมุมนี้ยังพอเข้าใจได้ครับคือเรียกว่าอาจจะยังไม่ได้รับการยอมรับในวงกว้างครับแต่ทฤษฎีโลกกลมมีการถกแล้วก็มีการศึกษากันมากขึ้นแล้ว จนกระทั่งมันมาถึงยุคของชายคนนี้ครับ ชื่อนี้ผมเชื่อว่าเกินครึ่งของคนที่ดูรายการของเรารู้จักเขาเป็นอย่างดีแน่นอนคุณคริสโตเฟอร์โคลัมบัสครับ ชื่อนี้มักจะตามมาด้วยวีรกรรมของเขานั่นก็คือเป็นผู้ที่ค้นพบทวีปอเมริกาด้วยการเดินเรือไปทั่วมหาสมุทรแอตแลนติกครับและเขาก็คือผู้ที่ค้นพบเบาะแสสำคัญที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าโลกของเรานั้นมันไม่ได้แบนครับและมันน่าจะเป็นทรงกลมนี่แหละ คือต้องเล่าแบบนี้ครับจริงๆแล้วคุณโคลัมบัสเนี่ยมีความเชื่ออยู่ก่อนแล้วนะครับว่าโลกเนี่ยมันกลมครับพอยุโรปในยุคนั้นเนี่ยคนเริ่มสนใจวิทยาศาสตร์กันเยอะครับไหนจะเรื่องดาราศาสตร์ระบบสุริยะจักรวาลต่างๆก็เริ่มมีการยกมาศึกษากันอีกคนในยุคที่อยู่ใกล้เคียงกันก็คือคุณนิโคลัสโคเปอร์นิคัสครับคนนี้ก็คิดค้นทฤษฎีที่พิสูจน์ว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ ไม่ใช่โลกนะครับ แล้วก็สนับสนุนแนวคิดโลกกลมคล้ายคลึงกับโคลัมบัส และที่ตัวโคลัมบัสมีแนวคิดอย่างนี้ก็อาจจะด้วยเพราะคุณโคลัมบัสเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบอ่านชอบศึกษาแล้วก็ได้ศึกษาวิชาทางภูมิศาสตร์ดาราศาสตร์ประวัติศาสตร์มาเยอะมากๆเรียกได้ว่าเป็นคนที่ความรู้ทฤษฎีแน่นพอตัวเลยครับ และเขาเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เชื่อมั่นอย่างแรงกล้าครับว่าตามหลักวิทยาศาสตร์โลกน่าจะกลม ไม่ได้แบนครับ ซึ่งความคิดของเขาก็สุดโต่งขนาดที่ว่าสมัยนั้นนะครับถ้าชาวยุโรปต้องการจะเดินทางไปประเทศที่อยู่ทางตะวันออกยกตัวอย่างเช่นอินเดียคือถ้าเราลองมองแผนที่ครับแน่นอนครับประเทศอินเดียจะอยู่ทางขวามือของเรานะครับถ้าเรามองเข้าไปที่แผนที่นะครับ ตามปกติครับนักเดินทางก็น่าจะคิดว่าถ้าเราไปอินเดียก็ต้องไปทางตะวันออกถูกไหมครับ อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเพราะจริงๆแล้วก็ไม่ได้เดินทางกันง่ายๆแบบนั้นครับคือเส้นทางเดินเรือสำคัญของชาวยุโรปก็คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งทะเลแห่งนี้ครับก็จะถูกโอบล้อมด้วยผืนแผ่นดินของทวีปยุโรปที่อยู่ทางเหนือนะครับแล้วก็ทวีปแอฟริกาที่อยู่ทางใต้และมีผืนดินของภูมิประเทศตะวันออกกลางครับปิดเส้นทางเชื่อมต่อกับทางน้ำทางด้านตะวันออกนะครับนั่นทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเดินทางออกจากช่องแคบยิบรอลตาร์ทางทิศตะวันตกครับแล้วก็ล่องเรืออ้อมแหลมกู๊ดโฮปทางตอนใต้สุดของทวีปแอฟริกาครับก่อนที่จะวกเข้าทวีปเอเชียนึกออกไหมครับมาจากยุโรปต้องอ้อมด้านล่างของทวีปแอฟริกาใต้กว่าที่จะมาเอเชียได้ ซึ่งแน่นอนครับการเดินเรือในสมัยนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับซึ่งอินเดียเนี่ยก็เป็นเป้าหมายสำคัญของโคลัมบัสครับจริงๆแล้วเขาก็มองเห็นถึงความยุ่งยากต้องอ้อมไปอ้อมมานะครับการล่องเรืออ้อมแอฟริกาประกอบกับความเชื่อเรื่องของโลกกลมครับเขาเลยมองว่า เราก็เดินทางออกทางตะวันตกไปเลยสิ ถ้าโลกกลมจริงเดี๋ยวมันก็วนกลับมาที่ทวีปเอเชียครับยังไงเราก็จะได้เจออินเดียกันอยู่ดีพูดง่ายๆก็คืออินเดียอยู่ตะวันออกแต่ฉันจะเดินทางไปตะวันตกครับและเขาก็ออกเรือไปจริงๆครับ จนมาถึงวันที่เรือของคุณโคลัมบัสเนี่ยวนมาเจอแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งครับเขาคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นอินเดียแน่ๆ แต่ไม่ใช่ครับนั่นคือทวีปอเมริกาครับ ลงผิดที่นั่นเองครับแต่แน่นอนการไปผิดที่ก็กลายเป็นตำนานของเขาไปเลยครับ เท่านั้นไม่พอครับแผ่นดินบริเวณที่เขาไปเหยียบครั้งแรกก็คือบริเวณอเมริกากลางครับที่แผ่นดินมันจะเป็นคอดๆครับตัวโคลัมบัสเนี่ยเขาก็เห็นว่าอีกฟากนู้นก็เป็นทะเลเหมือนกันนี่หว่า งั้นก็แปลว่าก็น่าจะยังเดินเรือไปต่อได้อีก แล้วข้างหน้านั่นแหละถ้าเราไปต่อเรื่อยๆ จะต้องพาเราไปเจออินเดียได้แน่ๆครับ ซึ่งนี่ก็ทำให้โคลัมบัสยิ่งมั่นใจว่าโลกกลมแน่นอนครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วครับต้องบอกว่าคณะสำรวจที่พิสูจน์ได้ว่าโลกกลมจริงๆเนี่ยคือคณะของคุณเฟอร์ดินานด์แมกเจลแนครับ เขาใช้เส้นทางเดินเรือของคุณโคลัมบัสนะครับออกเดินทางจากสเปนแล้วก็มุ่งหน้าตะวันตกไปเรื่อยๆครับตามเส้นทางของคุณโคลัมบัสเลยครับ จนได้ไปถึงอินโดนีเซียครับและวนกลับมาที่ยุโรปได้จริงๆในช่วงปีคศหนึ่งห้าสองสามนะครับก็คือหลังจากภารกิจพิชิตอเมริกาของโคลัมบัสถึงยี่สิบปีด้วยกันซึ่งตัวแมกเจลแนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเขาได้เสียชีวิตระหว่างการเดินทางครับคนที่ทำสำเร็จจริงๆก็เป็นลูกเรือของเขาที่รอดชีวิตมาได้ไม่กี่คนครับนั่นทำให้เรื่องราวของแมกเจลแนเนี่ยไม่ได้ถูก พี อาร์ แพร่หลายเท่าเรื่องของโคลัมบัสนะครับเอาง่ายๆครับถึงโคลัมบัสจะไม่ใช่คนที่พิสูจน์ได้ว่าโลกกลมแต่ก็ได้เบาะแสสำคัญและเส้นทางเดินเรือที่นำมาสู่การพิสูจน์ได้ว่าโลกกลมในภายหลังอยู่ดีครับ แน่นอนครับผลงานครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากๆนะครับค้นพบทวีปอเมริกาบุกเบิกการตั้งอาณานิคมแถมยังได้พิสูจน์ความเชื่อเรื่องโลกกลมด้วย ถือเป็นก้าวสำคัญของวงการวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ถ้าเทียบในการ์ตูนวันพีซเนี่ยคนนี้น่าจะเป็นราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์อะไรแบบนั้นเลยครับนั่นทำให้คุณคริสโตเฟอร์โคลัมบัสครับได้รับการยกย่องอย่างมากนะครับจากทั่วทุกมุมโลกเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพิสูจน์โลกกลมของเขาครับได้รับการกล่าวขานเป็นอย่างมากและตั้งแต่ศตวรรษนี้เป็นต้นมาคนที่เคยเชื่อเรื่องโลกแบนก็เริ่มเปลี่ยนมาศึกษาแนวคิดของโคลัมบัสรวมถึงแนวคิดเรื่องของโลกกลมในหลายๆทฤษฎีก็ถูกเผยแพร่มากขึ้นครับผู้คนออกเดินเรือเพื่อสำรวจกันมากขึ้นจนยุคนั้นเนี่ยมีชื่อเรียกว่าเป็นยุคทองแห่งการสำรวจหรือว่า Age of Discovery เลยครับ คล้ายๆวันพีซอีกแล้วนะครับ คนเริ่มให้ความสนใจในการหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์กันมากขึ้น จนมาถึงศตวรรษที่ สิบเจ็ด สิบแปด ราวๆนี้นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นช่วงที่คนเริ่มไม่ค่อยพูดว่าโลกแบนกันแล้วครับ แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าปัจจุบันนี้ยังมีคนเชื่อเรื่องโลกแบนอยู่ แน่นอนครับ จะเป็นยุคแห่งการสำรวจ หรือยุคแห่งวิทยาศาสตร์ มันก็ย่อมมีคนที่ไม่เชื่อว่าเรื่องราวการผจญภัยของโคลัมบัสนั้นเป็นเรื่องจริงครับ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของมหาวีรบุรุษคนนี้ สำหรับเขาเป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อเกินไปครับ มาถึงตรงนี้ครับ เราพักเรื่องโลกกลมโลกแบนกันไว้ก่อนครับ เรามาพูดถึงทฤษฎีจับผิดคุณโคลัมบัสกันดีกว่า เรื่องราวนี้ครับมาจากหนังสือของคุณวอชิงตันเออร์วิงครับ เป็นนักเขียนแล้วก็นักการทูตชาวอเมริกันนะครับ ที่มีชื่อเรื่องว่า A History of the Life and Voyage of Christopher Columbus หนังสือเล่มนี้ครับตีพิมพ์ในปีคศหนึ่งแปดสองแปด ชื่อหนังสือเนี่ยถ้าฟังดูเผินๆก็เหมือนจะเล่าประวัติศาสตร์ชีวิตแล้วก็การเดินทางของคุณโคลัมบัสใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนื้อหาครับเต็มไปด้วยอคติเต็มๆเลยฮะ เขาไม่เชื่อว่าโคลัมบัสจะเดินทางไปถึงเอเชียได้ด้วยการไปทางตะวันตกอย่างเดียว และโคลัมบัสไม่ได้เจอเอเชียด้วยครับ พอเขาเจออเมริกาก็กลับแล้ว หมายความว่าจริงๆแล้วคุณโคลัมบัสไม่ได้เดินทางวนครบรอบโลก แต่ไปแค่ครึ่งโลกเท่านั้น คุณวอชิงตันเออร์วิงมองว่าโคลัมบัสอาจจะโกหกในเรื่องของความสำเร็จ เพราะว่าต้องการเอางบประมาณเงินทุนไปใช้มากกว่าครับ ซึ่งการเดินทางของโคลัมบัสที่ไปสำรวจอเมริกาเนี่ยมีขึ้นถึง สี่ ครั้งนะครับ แล้วทุกครั้งก็ได้รับเงินทุนสนับสนุนมหาศาลครับ และนี่เขามองว่าอาจจะเป็นการทุจริตครั้งใหญ่หรือเปล่า วนกลับมาที่เรื่องของโลกกลมครับ คุณเออร์วิงคิดว่าเพราะว่าโคลัมบัสนั้นเชื่อว่าโลกกลม จึงได้แหกขนบเส้นทางเดินเรือที่ผิดแผกไปจากชาวบ้านครับ แต่ทีนี้พอแหกไปแล้วปลายทางกลับไม่ใช่อินเดีย หรือทวีปเอเชีย แต่จริงๆแล้วมันคือขอบโลกนั่นแหละ แล้วคุณโคลัมบัสก็กลัวจะหน้าแหกใช่ไหมครับ ก็เลยต้องปั่นกระแสเรื่องของการค้นพบทวีปอเมริกาขึ้นมาครับ เพื่อกลบความมั่นใจและก็ความเชื่อเกี่ยวกับโลกกลมของเขาไปครับ ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้ครับ ต้องบอกว่าทฤษฎีต่างๆที่เอามาโจมตีโคลัมบัสเนี่ยก็ไม่มีหลักฐานเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแค่สมมุติฐานแบบสมมุติขึ้นมาจริงๆเลยครับ แถมหนังสือเล่มนี้ก็ทำอะไรโคลัมบัสไม่ได้ด้วยครับ เพราะว่าเวลามันผ่านมา สามร้อย กว่าปีแล้ว คณะสำรวจของแมกเจลแลนก็พิสูจน์เรื่องโลกกลมไปแล้วด้วยครับ แต่หนังสือเล่มนี้ก็ไม่ได้มีการพูดถึงคณะของแมกเจลแลนเลยนะครับ มันจึงแทบจะไม่มีน้ำหนักอะไรเลยครับ แต่ต้องบอกว่าทฤษฎีที่โคลัมบัสไม่ได้พิสูจน์ว่าโลกกลมเนี่ยจริงๆมันก็มีประเด็นครับ เพราะว่าในช่วงศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มีทั้งนักประวัติศาสตร์ นักปรัชญา นักวิทยาศาสตร์ฝั่งยุโรปหลายต่อหลายคนครับ ออกมาสนับสนุนแนวคิดเรื่องโลกแบนกันอีกระลอกหนึ่งฮะ ทำให้มันเป็นกระแสเป็นไวรัลขึ้นมาอีกครั้ง แล้วทีนี้ครับมันมาในรูปแบบที่ปะปนอยู่กับเรื่องของศาสนาด้วยครับ คือเรื่องของเรื่องครับ มันมีงานเขียนเชิงศาสนาเรื่องหนึ่งครับ ที่ไปบิดเบือนบอกว่าพระคัมภีร์เนี่ย เขียนไว้ว่าโลกแบน ทั้งที่จริงๆแล้วทั้งศาสนาจักรหรือในพระคัมภีร์ก็ไม่เคยมีระบุถึงเรื่องนี้ครับ ซึ่งหนังสือเล่มที่ว่าครับก็ออกต่อกับหนังสือของคุณเออร์วิงไม่กี่ปีครับ นั่นก็คือ On the Cosmographical Ideas of the Church Fathers ในปี หนึ่งแปดสามสี่ ครับ ของคุณชองอองตวนเลทรอน ซึ่งเป็นนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสฮะ คืองานเขียนของคุณเลทรอนเนี่ยนะครับ กลายเป็นไปผูกความเชื่อว่าโลกแบนเป็นไอเดียของฝั่งที่เคร่งศาสนา ซึ่งถ้าจำ อี พี ฟรีเมซันได้เราเคยคุยกับอิสระฮาตะไปแล้วครับว่ายุคที่เขาเคร่งศาสนาจัดๆเนี่ยเขาจะไม่ฟังใครเลยครับ อะไรที่บอกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ ถ้าขัดกับคำสอนของพระเจ้าจะถูกต่อต้านทันที เรื่องโลกกลมโลกแบนนี่ก็ใช่เหมือนกันครับ เหมือนกับว่ากลายเป็นตัวแทนของฝ่ายที่เชื่อในศาสนา กับฝ่ายที่เชื่อในวิทยาศาสตร์ไปเลย ทีนี้ครับพอมีความเชื่อแบบที่บอกว่าศาสนาพูดว่าโลกแบนบวกกับทฤษฎีที่ตัวแทนฝั่งวิทยาศาสตร์อย่างโคลัมบัสไม่ได้พิสูจน์เรื่องโลกกลม ทีนี้ก็เหมือนกับว่าคนเริ่มถกเถียงกันอีกแล้วครับ และอย่างที่บอกครับคนที่พิสูจน์ว่าโลกกลมอย่างแมกเจลนก็ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่มีใครพูดถึงคณะเดินทางของเขา แต่นี่ก็ไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดที่ทำให้คนในยุคปัจจุบันนั้นเชื่อว่าโลกแบนครับ แน่นอนว่าน้ำหนักมันยังไม่พอครับ อย่างเรื่องศาสนาเองก็เป็นความเชื่อล้วนๆ บางจุดอาจจะดูเหนือธรรมชาติซะอีกครับ ศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า เนี่ยจริงๆแล้วเป็นยุคที่วิทยาศาสตร์แพร่หลายแล้วด้วย หรือเรื่องการกล่าวหาโคลัมบัส จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรมายืนยัน มีแค่ทฤษฎีสมคบคิดเท่านั้น
เมียที่ถูกอวนล่ามไว้ ถูกเฆี่ยนตีกันจนตาย เป็นวิญญาณสิงอยู่ที่บ้านหลังนั้นไม่ยอมไปไหน
คุณบอกว่าผมคือคนชื่อประมลกลับชาติมาเกิด แล้วคุณก็คือคุณแก้ว วิญญาณที่สื่อสารกับผมอยู่ในความฝันอย่างนั้นเหรอ
ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้มันมีอันเป็นไป ตายเลยก็ได้ยิ่งดี แล้วดาแล้วดาจะไปไหนลูก
ที่ไหนอ่ะที่ฉันจะสามารถได้พบเจอลูกเมียฉันได้เนี่ย
พรพิมล ยังไงเราก็ต้องเจอกันให้ได้นะ